ชื่อปัณณวิชญ์ วิชัยนะครับ ชื่อเล่นชื่อหนึ่งนะครับ อายุ ยี่สิบห้า ปี เล่นดนตรีทั่วไปครับ ตอนนั้นคิดที่จะเล่น ร้องเพลงทั่วไปแบบไม่ได้แบบจริงจังอะไรมากมาย พอฝึกไปฝึกมามันมันรู้สึกรักรู้สึกชอบก็เลย เดินตามทางนี้มา คือผมเล่นด้วยใจแล้วก็แสดงออกมา ไม่ใช่ไม่ใช่แค่แบบฝึกไปวันๆแล้วก็มาเล่นให้ดูแต่คือ มันได้เอาออกมาจากหัวใจที่มัน ที่มัน เก็บมานานแล้วก็อยากระบายออก